สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริม การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมคะ กรมการข้าวได้มีการดำเนินการโครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ โดยให้เกษตรกรเนี่ยเกิดการรวมกลุ่มกันในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ และที่สำคัญข้าวที่ได้ก็จะเป็นข้าวที่มีคุณภาพ เกิดการลดต้นทุนในการผลิตนะคะ เพิ่มผลผลิตข้าวให้ได้คุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของตลาดด้วย ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีได้มีการส่งเสริมเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่วางระบบการผลิตและบริหารจัดการไปในแนวทางเดียวกัน และลดต้นทุนการผลิต รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอีกด้วย กลุ่มนาแปลงใหญ่อำเภอกุดจับ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ โดยการผลิตเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกรนั้น จะส่งเมล็ดพันธุ์ที่ได้ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี และกระจายให้กับพี่น้องในชุมชน ตามความต้องการของเกษตรกร ถือว่าเป็นการยกระดับมูลค่า ช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
กลุ่มเกษตรกรที่โดดเด่นในการทำแปลงใหญ่นะครับ ในพื้นที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็น กลุ่มแปลงใหญ่ประเภทเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ อาจจะเป็นการผลิตข้าวแบบครบวงจรนะครับ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี โดย กลุ่มแปลงใหญ่ในเขตอำเภอกุดจับนะครับ จะเป็นกลุ่มที่ทำนาแบบประณีตนะครับ โดย จะใช้ เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับแล้วก็เครื่องปักดำนานะครับ มาใช้ในการจัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ซึ่งจะทำให้ควบคุมในเรื่องของพันธุ์ปนนะครับ หรือโรคแมลงได้ง่ายนะครับ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถลดต้นทุนในเรื่องของแรงงาน ซึ่งปัจจุบันหายากนะครับค่าแรงงานสูง ก็จะทำให้ลดต้นทุนในด้านของค่าแรงงานได้ด้วยครับ
ครับ ตามหลักการของ กลุ่มแปลงใหญ่เราคือยึดถือของ กลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวมีการดำเนินการจัดการใน กลุ่มแปลงคือมีการ เริ่มจากเมล็ดพันธุ์แล้วก็การ ตัดพันธุ์ปนการคัดเลือกต่างๆตามหลักการ ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ทุกอย่างครับทางกลุ่มเราได้ยืมอย่างเครื่องหยอด อย่างรถดำ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนที่ดีที่สุดครับเพราะว่าสามารถลดต้นทุน สำหรับ ไร่หนึ่งก็ประมาณ สองถึงสามร้อย แล้วถ้าคิดเป็นตันตันหนึ่งก็ประมาณพันถึงสองพันบาทครับ ในการลดต้นทุนซึ่ง ได้เครื่องมือเครื่องจักรกลที่ทดแทนแรงงานคน ที่ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรได้ให้ ยืม ได้จัดหาให้ครับ รู้สึกว่าดีขึ้นแต่ก่อนพูดง่ายๆว่าภาษาบ้านนอกคือผลิตข้าวแล้วการจำหน่าย ต่างคนต่างจำหน่ายจะไม่มี ราคาจะไม่ได้ราคา พอดีเข้า มาสู่ระบบแปลงใหญ่ คือ ข้าวจะมีราคาคือส่วนหนึ่งให้เมล็ดพันธุ์ ส่วนหนึ่งก็เป็นเมล็ดพันธุ์สำรอง ซึ่งเป็นราคาที่พูดง่ายๆว่า ไม่ตกต่ำครับ
ดีมากๆเลยทางทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวได้ส่งเสริมเมล็ดข้าวพันธุ์ดีให้กลุ่มเกษตรกร เพราะว่าในแต่ละกลุ่มแปลงใหญ่จะต้องมีการ ตัดพันธุ์ปนทำทำทำพันธุ์ทำเมล็ดพันธุ์เอง เพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนพันธุ์สองปีมันจะทำให้ผลผลิตตกต่ำในเมื่อโครงการแปลงใหญ่เข้ามามาก็ประสบผลสำเร็จทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหมายความว่า สามารถผลิตผลผลิตแต่ละแต่ละไร่ต่อไร่ได้เพิ่มขึ้น และก็ทำให้ผลผลิตต่อไร่ในการลดต้นทุนต่อไร่ลดลงมาก
ผลดีไปแปลงใหญ่คือเข้าร่วมโครงการ แปลงใหญ่เมล็ดพันธุ์เรามีสิมีคุณภาพ ในในการจัดการในกลุ่มระเบียบของกลุ่มตั้งกันขึ้นมีระเบียบว่าใช้รถดำนาเนาะ ได้จากมาจากไอ้ โครงการสนับสนุนจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ มาให้ บริหารจัดการในกลุ่ม เป็นสิ่งที่ดีมากมายใน ในกลุ่มได้สิ่งที่ดีๆคือเรื่องเมล็ดพันธุ์จ้ะตัดสินใจถูกจ้ะพอใจพอใจสิ่งที่เพิ่นมาสนับสนุนไอ้ชาวนาที่สิมีลืมตาอ้าปากได้จากเคยเฮ็ดขาดทุนเฮาก็สิมีกำไรจ้ะ เพราะว่าเฮาลดต้นทุนได้มาหลายจ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่แม่นสิท่าใส่แต่เคมีเพราะว่าส่วนมากก็เฮ็ดน้ำหมักแหน่เฮ็ดพืชสดแหน่ เพิ่นก็ให้ความรู้เฮามาหลาย โดยเฉพาะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ให้แนว ความคิดหลายให้อุปกรณ์ ขาดเหลืออีหยังขอความช่วยเหลือเพิ่นให้มาจ้ะ
ภายใต้การดูแลของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี เห็นได้ชัดว่าเมื่อเกษตรกรมีความตั้งใจ รวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วย
เกษตรกรท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อไปได้ค่ะที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์วิจัยข้าวทั่วประเทศ หรือว่าสำนักส่งเสริมการผลิตข้าวกรมการข้าวค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อเมื่อเมื่อมีการทำความร่วมมือตรงแล้วก็ไม่ไม่ใช่หมายความว่าจะทำแค่ เกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของอายิโนโมโตะนะคะกรมพัฒนาที่ดินเราก็จะดำเนินการในรูปแบบเดียวกันกับเกษตรกร รายอื่นๆที่ปลูกพืชชนิดอื่นๆด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากถึงเกษตรกรหน่อยค่ะว่าถ้าผลผลิตที่ดีต้องเริ่มจากดินที่ดี
ค่ะ ก็ เรื่องของการเพาะปลูกพืชนะคะตอนนี้เราไปที่เราใช้คำว่าเกษตรอัจฉริยะนะคะก็คือว่า เกษตรกรต้องรู้เท่าทันนะคะว่าเราจะปลูกพืชอะไรนะคะ บนบนดินที่มีลักษณะอย่างไร ต้องมีการจัดการปุ๋ยอย่างไรการให้น้ำอย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ย รวมทั้งพันธุ์พืชด้วยนะคะ ก็มีองค์ประกอบดิน น้ำ พืชปุ๋ย รวมทั้งการจัดการต่างๆเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญ